คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ตาทองเฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับ มื้อนี้สิป่นกบพี่น้อง แจ่วผักลืมเมียนะพี่น้อง
เด้อจ้าเด้อนี่
ผักลืมผัวนั่นล่ะ
แจ่วผักลืมผัวเด้อจ้านี่มื้อนี้ กบ ป่นกบแซ่บๆไปเลย
กบไปแซ่บๆไปเลยพี่น้องมื้อนี้
หามาต้องมากิน
ไปแล้วเด้อพี่น้อง หาเครื่องใส่ก่อน
กบใส่กะปูนำเด้อจ้า เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ
ใส่ลงไป นิด เฮ็ดบ้านๆเลยจ้าเด้อ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาต้องเฮ็ดกินจั่งซี้แหละ หามาต้องมากิน ทุกมื้อทุกเว็น <laughs> เช้าแลงกลางเว็น จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกิน ถือกระสอนอีกแล้ว จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ เด้อนี่ ถือกระสอน ยายก็เจ็บแข้งเจ็บขาก็ไปเลาะๆแหละๆ แถวนี่แหละ
ใส่หม้อ
กบลงใส่ ป่นกบวันนี้ มีปลาด้วย มีกะปูด้วย ลงไปปลาขอด้วย เอากะปู ตำผสมกันเด้อจ้ามื้อนี้
กะปูด้วยพี่น้อง
กะปูลงไป ส้มลงไป ใส่ทุกอย่าง
มานี่
จ้ะ ใส่ส้มลงไป โพดหมดแล้วนี่ <laughs> หรือน้ำปลาร้าเด้อจ้านี่
ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาแดกลงไปกรอง กรอง คันบ่กรองกะ คันบ่กรองกะ มันเป็นกลางเด้อจ้าเด้อ ต้องกรอง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเค็มหลายเนาะพี่น้อง ใส่น้อยเค็มน้อย
ต้มหอมๆไปเลยพี่น้อง บ่มีการเค็ม ใส่ผักกะแยงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปแล้วล่ะ
ห่อลงมา
ไปไว้อยู่ผู้ ขั่วพริกแล้วเด้อพี่น้อง
ขั่วเด้อนี่ บักพริกอ่อนเด้อจ้านี่ เฮ็ดแซ่บๆไปเลย บักพริกอ่อนกับหัวหอมเด้อจ้า ออกมาให้เย็นก่อน ออกมามันเย็น ฮะ
ฮ้อน หัวมันฮ้อนบ่
โอ้ สิแซ่บบ่น้อพี่น้องนี่มื้อนี้
ยอดจะเข้มอยู่ มึงเสร็จแท้
มื้อนี้ พี่น้อง ออกใกล้ๆเด้อพี่น้อง อยู่พงเขาตาแท้ ตาอย่ามาโกมไก่ตาทองเด้อมื้อนี้ แต่มันผ่าแตกดู
นั่นเห็นับ่
ม นผ่าแตกดูแล้วทีนี้
บ่ทันแตกออกมาหรอก เศร้าดื้อแน่ล่ะ
เท่าละ
เอาละตะกี้ดื้อแท้ๆ หลุดอยู่แท้ๆแล้วนี่
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดกินน้องหัวนั่นเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ป่นกบ คือสิแซ่บดอกมื้อนี้สิแซ่บ เบิ่งหลังเด้อน่ะ ตำเบปากเพิ่น
มาหลอกกันดีคือกันเลยเนาะพี่น้อง
งมอยู่มุบมุบมุบอยู่
กลมตั้มอยู่มุมๆแล้วพี่น้องยานมันพงแป้งเข้ามา พงแม่นแม่นนะพี่น้อง
เบิ่ง หลังตาทองเฮ็ด ตาทองอย่าบ่ปาก เบิ่งเอาอีกละ
บ่ปากกระซางย่ายที่ ก็มาแกะออกทีล่ะ ตั้งกล้อง
ยายก็สิแกะ เก็บใส่เลย กบเก็บใส่เลย แต่ท้องว่าบ่ต้องเก็บใส่ ด้วย
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่าง สิแซ่บ ผสมเลย หามาต้องมาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า <laughs> ยายมุบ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 ยายกลัวมันคำ <laughs> ยายหลง
กลัวมันมืด
ยายหลง สวัสดีแฟนคลับ <laughs> โอ้ยเต่าแล้วก็ลงหน้าลงหลังเนาะจ้าเนาะ ทำงานแล้วต้องช่วยกันเนาะจ้าเนาะ ไปแล้วก็กินเนาะตับแซ่บๆเลยมื้อนี้ มันกินได้ใหญ่เด้อป่นกับปูผสม กับปลาคอกับ กบเลย นี่น้องเฒ่า คืออยากแล้วว่าแท้
โอ้ย
พอแก่แล้วหมดบ่แห้งยังนั่งเล่นอยู่
เอาดูออกนำ
<laughs> ตำ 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 เห็นบ่พี่น้อง นี่
ตำเด้อพี่น้องเด้อ
ตำ ผงนัวมาใส่
พี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> มื้อนี้สิแซ่บอย่างแฮงเลยจ้านี่
กำลังต้มอยู่พี่น้อง
บ่ต้องตำแหลกหลายเด้อเจ้า มันสิบ่ได้
ก็ตำเฮ็ดหยังซั่นเนาะพี่น้อง
<laughs> มันสิบ่ได้ยำ ยายยังมีเขี้ยวยำ
จั่งใดก็ได้ยำคือเก่าล่ะ นี่
เอาหยังเกาะ
สิโกยออกแล้ว
<laughs> เอา โกย
เอาน้ำต้มมานำเด้อ บาดที่นี่ ใส่น้ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มากินในยายเด้อมื้อนี้เด้อ แฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ มากินก็เอากระสอบมา
เอากระสอบมาเฮ็ดหยัง
เอาถุงมาตักไป แจ่วกับป่น
ว่าจั่งซั่นได้ไหม
เอากระสอบแจ่วกับป่น แจ่วกับผัก ลืมผัวเด้อจ้าเด้อ
มาว่าเอากระสอบมา กระสอบมาตักซื่อๆ
เอาข้าวเหนียวมา
ไปอันเดียวเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำลายไหลกับยายบ่มื้อนี้เฮ้ย
อุ้ย นั่งบ่ทัน อันนี้พี่น้องใส่น้ำอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ นั่น ใส่น้ำ เออ มักน้ำได้จาน
คันบ่จานมันบ่ตุ้ยเด้อพี่น้อง ตุ้ยเข้ากัน
โอ้ เอาข้าวเหนียวมา นิดๆ ปานนั้นว่า ใส่ปลาแดกย่านมันเค็ม บ่เค็มจ้า พี่น้องมาเอามา สวัสดีจ้า
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้า มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วผักลืมผัว
มาเด้อ มากินกับยาย
ผักป่นกบ
สวัสดีค่ะ
ป่นกบ ป่นกบ
แซ่บๆ เลยพี่น้อง
มาพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บแซ่บแซ่บ มา มา
พอกินมันสิลืมผัวบ่พอนี่
บ่
เอาลืมผัวก็แซ่บ เอาพี่น้องเนาะ
ย่านแต่ผัวลืมไปละ
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ทำยังไงพี่น้อง
สมสมแซ่บเลย เอาตัวผู้ด้วยจ้าเลย แซ่บแซ่บ ผักนี่ก็แซ่บ เอาแค่เลยจ้ะเด้อ แซ่บพี่น้อง มา มา แซ่บด้วยกัน ติ๊กเขามา อวดกับยาย ผักลืมผัว เนี่ย พี่น้องในกรุงเทพฯ กรุงไทย ในต่างประเทศ พี่น้องไป พี่น้องไทยไปอยู่เมืองนอกเมืองนาแซ่บเด้อพี่น้อง ผักลืมผัว
แซ่บแฮง
มาเด้อพี่น้อง อู้ แซ่บอีหลีเด้อนี่ แซ่บแฮง แซ่บบ่น้องนัน
แซ่บครับ
เฮ้ยเนาะ
มันแซ่บแฮงๆ เลยครับ
โอ้ย แซ่บแฮงๆ เลยครับ
<laughs> กรุงเทพฯ ได้กินบ่ล่ะลูก
ได้อยู่ครับ
<laughs> กรุงเทพฯ กินข้าวกับหยัง
กรุงเทพฯ ก็กินแต่ป่น
กินแต่ป่น
<laughs> น้องนั่นกินได้ทุกอย่าง ป่นก็กินเหรอวะ อิหยังก็กินได้หมด กินกับแม่ได้หมด บ่เคยติกิน เนี่ย อ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ยายคิดอ่าง ไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ แต่ยายโดยดีเสมอ ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า